Oh shit. Here we go again.
ฮะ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  เอาได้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 
โอเคใช่ค่ะ
ถ้ามันจุดอยู่ที่เดิม
ตามอยู่ครับ
พูดคุย
ดำหรือเปล่าครับ
ดำพี่ผม
ดำดำ
เห็นสวนอยู่อะ
ขึ้นไปทางไหนอ่ะ
นึกว่า นึกว่าแต่ตาฝาดเมื่อกี้
ไม่
เจอพี่หายไปเลยผมสวนมาเมื่อกี้วนกลับมาไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวไปดัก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 เหมืองเลย
เพิ่งพูดเมื่อกี้เลย มีแน่ๆคิด
เห็นไหมยังไม่ถึงเที่ยงคืน
เกิดอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวมาเจอนี่ละ
ไปวิ่งได้อูไปจู
จุดแล้วนะพี่
หาทางกลับไป เออสามหาสามห้าดำสามห้าดำแต่ไม่มีศพ
พี่พี่พี่รถความพี่ไปด้วย ใครอยู่ข้างหน้าหนู เฮ้ยไม่ใช่
เอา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 
ลงพี่ลง โอ้โหผ่านอุโมงค์พี่ไปไปซ้าย
เฮ้ยคน
ครับพี่
ตัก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 ยิงดิยิงดิยิงดิตำรวจยิงดิ ยิงดิ
ได้พี่ได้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 
อุ้มอุ้มสอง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 
เฮียกูไม่ทำอะไรเลยนี่หว่า
โอ้พี่ผมยังไม่เห็นเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่คือเมื่อกี้เห็นสามห้าดำมันตามอ่ะ
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย Yeah เดี๋ยวพวกพี่พาไปกินตับ กินตับ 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 กินตับ
จันหีจันหีตัวพี่ชอบกินตับว่า